อือ
คู่กับคู่ฉันซื้อมากตัว
เออ
ครับ
มันอย่างน้ำคู่ฉันยังโยนลงสระก็ได้นะตัว
กินรด
ตื่นขึ้นแล้วก็เสียงแจ้วแจ้ว
เออเสียบเกี่ยวหูเนาะคือผู้ใดวะ
อ่ะ
เสียงคือผู้ใดวะ
เหม็นก็หีกูเลยสู
เสียงคือลุงพาเสียงคือลุงนรุ่งนภา
เสียงคือแม่นแล้ว
แม่นอีหลีอยู่ติแม่เสียงแบบนั้นอีหลี
คันแม่นต้องฟันให้ไก่ใจเกินร้อยเด้นี่
ละวาสนาอีน้องตินเออ
แม่ก็กินอยู่ลูกก็สิล่ำให้แม่ฟังแล้วก็พี่น้องเลย
อืม
ไปลอย ไปลอยฟังเขาร้องเพลงแล้วก็ไปจำเอาแล้วก็มาร้องสู่เขาฟัง
ก็บ่ได้ลอยแม่ห้องอยู่ตรงข้ามกัน
ก่อน ก่อนรับฉากแรกก็สิได้เด้ก่อนรับฉากแรก
ข้างบนข้างล่าง
ก็จะได้แล้วอีหลี
ถ้าได้จำ
แล้วจะให้จำไปสามมือเท่านั้นล่ะ ออกงานน่ะจำได้เลย
สามมือ ยังไงยังไงโอกาสเจ้าของสามมือจุดไหม
ถ้าแม่
เอาดีๆแซงเอาดี
ยังไงแม่ หนูหนูแกงมาละให้กินนะไม่ได้แกงไอ้
อืม
มันขมหลายโพด
ว้าบุขมเด้อรุ่นนี้
ขม อยากกินแต่เส้น
ปากเจ้าของมันฟาวมันตัว
เนี่ย
ปากผู้เฒ่ากันแน่นๆแหละยายเอ้ย
เนี่ยเป็นหยัง
ขม
เออไปกินแตะผักเด้อกินผัก
ได้เสียเสียว่าจะใส่งาม
เมื่อหนาคือบอบอกก็อยากกินแตะพักเราจะไปเก็บผักบุ้งในอันอโนดาตให้ ขอเลยเป็นบอโอเคเดี๋ยวมืออื่นนะพัดให้ แสงพี่จ้างพรุ่งนี้สองร้อยเก็บผักบุ้งในอโนดาตมาให้ แม่รุ่งกินนะ เดี๋ยวพี่ไปคนผัดให้ อโนดาตเราพร้อมเอาปลาขึ้นมาผัดพร้อมกันนะทอดเสร็จก็ผัดมากินเลย ผักบุ้งปลากรอบพอดี ผัดผักบุ้งปลาทอดก็โอนะ
ท่านบุญมีพระลาอยู่บุญสู้พ่อชาติไม่เด้อใจเอ่ยเอาฉันว่าจะคือก่อนลำได้ฉันนั่งคือก่อนลำแม่ลงนี่ ชาตินี้หักบ่ได้น้องนอนให้กองน้ำตา
อืม
ชาตินี้เอาแต่ดินลาฟ้าสำเนียงละแม่
เพิ่นสิโปรด
มันจะไม่ได้โปรดสงสาร
เพิ่นสิปวดสงสาร
ๆลองเพลงกลอมผ้าเอาแล้วบ้างเด็กหัวผู้สาวเด้อ
เอา
เนี่ย
ขอบคุณสำหรับอ่าน้องแบมนะคะ ขอบคุณแม่ฮักของเราที่จ่ายมาแล้วห้าสิบงวดงวดละสี่ร้อยบาทนะคะ
ยังอยู่
โอ้ย
อหย่าง
เสียงแก๊สเด้แก๊สปิดแก๊สบนนี้
ไม่ยัง
แล้วสิขึ้นวันนี้ก็ได้
ปิดปิดหัวคุณน้ำปิดเออคำว่าปิดปอปอปลาสระอีดอ
เป็นหยังอีกแม่
ได้แล้ว
เด็กไม่มีสระเอ
ฝันในไกลเจเกินลอย
เออ ถูกแล้ว
ไม่ยังก่อนเดินมารถว่างเลย
เออสะอื้นรถทัวร์
ระหว่างทางกรุงเทพอีสานโลกวิ่งนานนานพอดมุยมันก็ลงมาของ
บ่ถูกเนาะ
ผู้โดยสารหลับไปเบาะหน้าเบาะหลังก็หลับเหลือเบาะคนอาภัพนั่งทรมานใจ
แกงเต็มบาลา
มักมักเพลงนี่เขาคือพ่อเจะขวงสมัยอันไปทำงาน
อืม
พอความหมายว่า
โอ้ยเป็นมาเจ้าของเกิดโดนเนี่ยว่าเรื่องอะไร
มาหลามันบริเซีย มันบริเปิดตู้เย็น
สมัยก่อนน่ะนะ
ปวดใจก่อน
มันมัน เอามาเนาะ
ปวด
ปวดใจดี
มันจะบอกมีรสชาติเลย
เอาไว้แต่ปวดคักแท้
มาแล้ว มันกำลัง แต่ว่าที่จริงหน่อยหนึ่งมาปันใด
สิ้นสุดการรอคอย
นี่พี่น้อง ลูกสาว ลูกลูกทีมนกยังโมงของเรา อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
คู่เอคู่เอสู่
ตีมาแล้ว
สู่เด้อลูกยังโมงขึ้น
แต่สิเป็นอันแต่มันคืนปะละมันแดงหลายก็คือว่าอันคือนิดหน่อยเห็น
นี่พี่น้อง
มันกินมาปลาหมึก
ต้มจืด พี่น้องจืดอีหลีตรงเลงเลย
นี่
แล้วก็ทอดอัน
นั่นผู้จุดอืมผู้ทอดผู้ผู้ทอดไปผู้อันแกง
เดี๋ยวดูไปหาอย่างมาดู
ทอดปลาหมึก
จำบ่ได้หรอกเว้ย
เลิศพี่น้องเอ้ยผู้ไก่เพิ่นว่ามันจืดค่ะ พี่น้องเอาเอาสม อันนี้เข้มจ้า
อยาก
นี่เด้อจ้าใครว่ามันจืดอะไรนี่กระสมกับเข้มจ้า
อยากได้อยากได้หวาน อยากได้หวาน
หวานแม่นบอ
ไม่มากินเขาว
จากแล้วกระตาถามตัวก็พอหลอดแล้วถามว่างันน่ะ
มันถามมาครบมาให้ครบก่อนต้องครบทุกคนให้ซ้อมได้ก็บ่ครบบ่ซ้อม
พี่น้องค่ะเพิ่นบ่พอเข้มกันนี่เอาซะจ้านี่เด้อจ้าพี่น้อง
พอหลอดเป็นยังมาวังหัน คนเลยว่าเอาจังเดหมอลำเฮาเลยถามอยู่
เบอร์ให้ไปเธอด้วยเนี่ย
บอบอจ้าบอจ้าเพราะว่ามันต้มจืดให้มันจืดค่ะขนาดนั้นเกลือนะจ้าน้ำปลาบ่มีเอาปลาแดกใส่จ้าบักนาวกับบ่มีก็เอาน้ำส้มใส่
โอ้โหลืมไปว่ามือฤดูกาลนี้รับบทนางเอก
อ่าเตรียม
เอกหยัง
ที่ว่าอันนี้บ่ได้แล้วเนาะเตรียม
เตรียมต้องสง่าครับ
เขาเป็นพระเอกของเราตก
เตรียมเตรียมเตรียม
นั่งพับเพียบด้วยยิ้ม
เอารับมึงกันนะเราเป็นพระเอก
เออรับไป
ได้รับจากก่อน
รับไปก่อนรับรับแบบนี้
และเสียงคนเลอตากล่องทั่วท้องถิ่นดอกไทยแลนด์ว่าผลงานบ่มีถอยสมขาทองมาพันล้าน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคาเพิ่นเว้าว่า โจยมนินนำพาพัฒนาเด้อบ่ยังแฟนฟังเจ้า ให้ส่งเสริม โอ้โอ้บ่แม่น
เอา
เดละแฟน โอ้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 ยนั่นนะเร็วแม่
ได้บ่เนาะคือลำดีเลย
ก่อนได้อีกบัดนี้
ลำดีป่ะแม่
มันเต็มเสียงเลย
ก่อนได้อีกบัดนี้ ก่อนสูกได้บัดนี้
โอ้ยแม่อย่าฝ่าวัดเพิ่นก่อนทีเด้อ
เราบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับคืนมาที่บาเท้าคงตายก่อน
กินหลายครับเดี๋ยวมึง แม่กินหลายครับโคตรเลยเนี่ยเขาแม่ก็กินแล้ว
ละพ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อมือนี่ชีวิตสิ้นบินดาวลงโอ้ยนั่นนา
เออ สดสัว
เดี๋ยวไปรอ ชมเปิดฤดูกาลนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะอิ่มสำไหนเนาะแม่
เปิดวงเมื่อใดลูก
วันที่ 23 นี้นะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับกลับมาให้กำลังใจกันได้นะครับ
ถ้ามาบ่ได้ดิ
ขันมาบ่ได้กะ บัตรราคากลุ่มปิด 169 บาท แจก แจก
โยนหยังไห้ก็บอกหาแม่ก่อน
แจก
แจกวัวห้าตัวนะคะ
แจกวัวห้าตัว
งัว ค่ะ
แจก
รถไฟฟ้า
ค่ะ
ทอง รถไฟฟ้าสกูตเตอร์
ค่ะ
แจกอะไรอีก
เงินสด
เงินสด
โอ้รวมแล้วไม่กี่รางวัลนี่ป้าก็หลายแต่
ของรางวัลอีกมากมายค่ะ
อื
ของรางวัลมากมาย
ของรางวัลอีกมากมาย
มต้องเหมาเลยเด้นี่
ที่แท้จริงมันไม่ใช่อันนี้นะ
ฮะ
จุกสลาก จุกสลาก
จกสลากเอา
จกสลาก
อะไรคือจุกสลาก
อะไรก็จกสลาก
อะไรคือจกสลากเดี๋ยวว่าแปลจกสลากก่อน อะไรคือจกสลาก
จับสลาก
เออ
เออ จกสลากว่านี่ไหม
เล่าก็เล่าพูด
เอาเนี่ย
เออโอ้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
และเพื่อนว่า
หลามานะว่าใครอยากได้จกสลากเอาแล้ว
เอาอีกแล้วเริ่มเดือนสามอีกแล้ว มาทำเดี๋ยวฮอด
และเพื่อนว่า
โอ้ยลูกชิ้นผู้จัดการแซ่บ
ลมเดือนเก้า
เออเออ
ลาพันว่า หัวลมแรงใบสะแบงที่ผู้ลง
อืมหมอลำปิยพรน่ะเจอเย็ดแล้วบ่
พอเดือนสี่เดือนสี่พอเริ่มต้น
อืม
เดือนหากระยับมา
นี่เป็นหน้าที่เรานั่นปวดแขนไปคนแขน
เอา
แล้วพ่อจะกินเขาวอิ่มแล้วนะ
เก้าแล้วก็แล้ว
ก็กินน้ำตาล
เก้าแล้วก็จะมาแล้ว
สิเป็นหยัง
ฝากนะแม่แม่ก็บอกติด
ฝากไหม เอาให้มานาฝากมันให้หมานอำฝากช่อง
ฝากด้วยนะครับช่องแม่ลุงนภาลำเพลิน Official
บ่ค่อยเดี๋ยวนี้ย่านผู้ใดได้ยินนำ
ตอนนี้เข้าเป็น
น้องที่จะได้ซ้ำนี้
เราแห้งเป็นเสียงที่สูงอีก
ฝากไว้นะครับ
เอาเอาเว่าธรรมดาแต่ว่าเสียงดังอะ
ฝากด้วยนะครับช่องแม่ลุงนภาลำเพลิน
เออ
Official นะครับ
ครับผมครับ
อยากให้แม่เพิ่น
ค่ะ
ทายผู้ใดหรือว่าอยากให้แม่เพิ่นเฮ็ดหยังกับคอมเมนต์มาด้วยครับเด้ออ
ค่
ฮู้
ยาก
ะ
บาดนี้มองทอล้างอยากคุยขึ้นยาก
เบิ่งอะไรเนาะ กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องมานะด้วยแล้วก็ทีม
อยากเฮ็ดหยังพอละ
ค่ะ
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคร
อยากให้เมียเรียนอ้อมวัดจ้า
ครับบ๊ายบาย
ับ
จุ๊บจุ๊บครับ เอ้
ตั้ม
เอา
แล้วบ่ตกใจดิกับ
กินข้าวกันแล้วมาสู่กันฟังพี่น้อง
กับกับผู้จังหนึ่งน่ะโทรศัพท์เวียงอะไรเนี่ยสั่นเลยเด้
สอนซ้อนเอากินข้าวกินน้ำไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
เออ กินก่อนจะมามั่วล่ำ
กินข้าวก่อนแล้วจะมาทายพี่น้องเมืองใหม่เด้อสาวรำด่วนกลับมาแล้วครบทุกคนแล้ว
ลำด่วนยังบ่ได้ลำมันนางเกียกอยู่ดิ
แต่รับคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีสักวัน
รับด่วนเลยรับเกียรติ
อืมเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าครับ
มือเวียงอะไรนี่
เอาโทรศัพท์มาเลยลูกตังเครื่องซักผ้าเอาแม่กระโทรมาของใครบ้างตังเครื่องซักผ้า.
สวัสดีครับ